เป็นบูธของพี่ๆจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังทั้งหมดนะครับรวมไปถึงบูธทางด้านใน นะฮะ
ทุกอย่างมาใหม่แล้วก็พัฒนาที่เดินมาตั้งแต่ซื้อ
เป็นโครงการจากคณะสถาปัตย์ KMITL นะคะ เราจะมีทั้งหมด 4 กลุ่มค่ะ โดยเริ่มต้นจากกลุ่มแรกเป็นกลุ่ม Herb Tech นะคะ
ให้ชุมชนเนี่ยเข้าใจว่าเอกชนไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนแล้วสร้างความเดือดร้อน อุตสาห
ทาง แล้วก็คุณกิ๊กนะคะผู้บริหาร
การเรียนรู้นะครับในแนวคิดแรกก็คือร้อยเรียง story เชื่อมโยงพลังงาน
ได้รับมอบหมายนะคะจากท่านชลธียังตรงนะคะ
ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็เอาเศษวัสดุ รู้จักคุณกิ๊กครั้งแรกก็คุณกิ๊กก็พูดถึงผักตบชวา เราก็เลยลองเอา
ต่าง นะครับว่า
แต่ถ้าเกิดเรามาเพาะเนี่ย
ปูอะไรใจพันธุ์มาจากอะไร
เราพอมาเพาะให้เขาโตได้30 วันเขาจะต่อ
นะครับ ด้านในก็แบบ จะเป็น ที่แม่ ปล่อยนะครับ ปล่อย 100ได้เป็นของเรา การและแขกผู้มีเกียรติจะเข้ามานั่งยังบริเวณประรำพิธีหอแล้วครับ นะฮะหลังจากนั้นคุณกุลพรพัฒน์วงศ์ นะครับแล้วก็คณาจารย์ท่านนำน้องๆมาแล้วนะครับ หลัง อีกไม่กี่อึดใจ อาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับขออนุญาต หลายๆที่นะครับบูธแรกที่ตอนนี้ท่านประธานนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดแล้วก็ท่านนายอำเภอบางปะกงและกำลัง
รวมก็ได้ค่ะพี่
เกียรติก่อนนะครับที่ไปปล่อยปูนะครับ น้องๆนะครับจะร่วมปล่อยปู จะเป็นผู้ใหญ่ปล่อยก่อนนะครับปล่อยร้อยได้ผู้ใหญ่ปล่อยก่อนนะครับ เราจะบันทึกภาพนะครับลำดับถัดไปตอนนี้ครับน้องๆครับ เมื่อกี้น้องๆอาจจะไม่ได้ฟังนะครับ ไม่ได้ยินเนาะไม่ได้ยินคราวนี้ประเด็นคือตอนนี้ครับน้องๆคนไหนอยากปล่อยปูเรียนเชิญปล่อยปูเลย นะครับ และน้องๆท่านไหนอยากเข้าไปตามฐานต่างๆเรียนเชิญเลยนะครับ
สีชมพูอยู่ไหนคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ แบ่งฐานกันแล้วนะ เดี๋ยวจะแบ่งสีกันแล้ว เดี๋ยวจะเข้าฐานก่อน แต่ทีเนี้ยพี่ขอสัก10 คนเพื่อปล่อยปูเนาะถ่ายรูปร่วมกันปล่อยปูสัก10 คน แถวหลังก็ได้แถวหลังลุกเลยค่ะแถวหน้าอีก5 คนมาเลยเนาะตรงนี้ตรงนี้